สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมะเหมี่ยวเล่าให้ฟัง EP สามสิบแปด หากเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate ให้กับช่อง เหมียววายุเสือพอวา จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่วงบ่ายวันนี้อากาศที่เริ่มมีลมเย็นพัดผ่านมาเป็นระยะ และมีปรอยฝนร่วงลงบางๆ ทำให้ผู้คนต่างเริ่มพากันหามุมหลบฝน บางคนก็รีบกางร่มที่พกพาติดตัว เช่นเดียวกับส้ม เธอเป็นเจ้าของร้านขายไก่ทอดที่อร่อยสุดในย่านนี้ เธอรีบใส่เสื้อกันฝนเพื่อไปส่งไก่ทอดที่อยู่ไม่ไกลจากร้านของเธอ ส้มเธอเป็นคนที่ค่อนข้างขยัน และเวลาว่างๆเธอมักจะพยายามหาสูตรซอส เพื่อใช้ในการคลุกและจิ้มกับไก่ทอดของเธอเอง ในแต่ละวันลูกค้าเยอะมากจนเธอแทบจะไม่ได้หยุดพัก แต่ดีที่ช่วงนี้น้องชายปิดเทอมเลย ได้มาช่วยเธอขายเธออยู่กับน้องชายเพียงสองคน ชื่อสิงห์ เป็นนักศึกษาปีทีสอง สิงห์มักจะมาช่วยส้มขายไก่ทอดเวลาปิดเทอม หรือวันหยุดและบางทีก็ไปทำงานพามไทม์เพื่อช่วยพี่สาวไปอีกแรง เขาทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆ และสิงห์ก็ห่วงพี่สาวมากๆด้วยเช่นกัน เพราะเขากลัวพี่สาวโดนหลอกจากคนไม่ดี สิงห์มองออกไปทางหน้าร้าน มองดูส้มที่กำลังวิ่งไปส่งไก่ทอดที่ตึกใกล้ๆด้วยความเป็นห่วง แล้วก็หันไปทำงานของตัวเองต่อ จนในที่สุด ส้มก็มายืนอยู่หน้าตึกสูงแห่งหนึ่ง ก็ได้มีพนักงานคนหนึ่ง ท่าทางมีภูมิฐานและค่อนข้าง มีอายุลงมาเอากล่องไก่ทอดจากส้ม และส่งยิ้มบางๆให้ส้ม ขอบใจมากนะหนูส้ม เจ้านายลุงชอบมากเลย ส้มที่ได้ยินก็ยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดี วันนี้หนูมีซอส ต้มยำมาใหม่ด้วยนะคะ หนูแถมให้ไว้ในกล่องอ้อดีๆเลย ขอให้ขายดีๆนะหนูส้ม รีบกลับร้านเถอะ เดี๋ยวฝนจะตกหนักเอา ว่าแล้วคุณลุงก็เดินกลับขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนแล้วส้มก็เอากล่องไก่ทอดอีกกล่องไปส่ง แถวแถวนั้นก่อนจะกลับร้าน พอกลับถึงร้านสิงห์ก็บ่นโอดโอยด้วยความเป็นห่วงพลางหยิบผ้ามาเช็ดผมที่จะเปียกของส้ม ผมบอกแล้วไง ให้ผมไปส่งให้ ก็ได้เดี๋ยวฝนตกแรงและพี่จะไม่สบาย ส้มก็ยิ้มยิ้ม ก็แกไม่รู้ไงว่าต้องไปส่งที่ไหนบ้าง พี่ถึงต้องไปเองแบบนี้ไง ทำเอาสิงยิ้มแย่ๆ จะบ่นพี่สาวก็ไม่ได้ เพราะตัวเองไม่รู้จริงๆนี่นาว่าต้องไปส่งที่ไหนบ้าง ว่าแล้วส้มก็ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะกลัวจะเป็นไข้ พอเดินกลับลงมาก็เห็นสิงกำลังทอดไก่อยู่อ้อสิง แกลองชิมซอส สูตรใหม่พี่ให้หน่อยสิ พี่ยังไม่มั่นใจเลย ไม่กล้าเอาออกมาขายอะ ส้มพูดพลางหยิบกระปุกซอสจากในตู้เย็นออกมาตักใส่ถ้วยเล็กๆ ให้สิงได้ลองชิม ได้สิครับ ว่าแล้วส้มก็ตักคำซอสเล็กๆ ป้อนใส่ปากสิง สิงทำหน้า ท่าทางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะไปหยิบเครื่องปรุงมาใส่เพิ่มลงไปนิดนึงแล้วชิมอีกรอบแต่ก็ไม่ลืมตักใส่ปากให้พี่สาวลองชิมเป็นไงพี่ส้มอื้มไม่เลวกำลังคิดอยู่เลยว่าขาดอะไรไปขอบใจแกมากนะแล้วส้มก็กอดฟัดสิงเหมือนที่ทั้งคู่ชอบหยอกล้อกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ก็ต้องแยกกันเพราะมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นจากประตูซึ่งบอกให้รู้ว่ามีลูกค้าคนที่มาใหม่ทำเอาส้มแทบตะลึงด้วยรูปร่างที่ดูสูงโปร่งใส่ชุดสูทกับการเซ็ตผมที่แสนจะลงตัวสุดๆเขาเดินเข้ามานั่งอยู่ที่มุมร้านติดกับกระจกส้มรีบวิ่งเข้าไปรับออเดอร์เออรับอะไรดีคะวันนี้เรา มีซอสสูตรใหม่ด้วยนะคะชายหนุ่มหันมายิ้มให้แล้วบอกเมนูที่อยากได้ส้มก็รับเมนูอย่างกระตือรือร้นแต่ก่อนที่ส้มจะหันหลังกลับไปที่ครัวชายหนุ่มก็พูดขึ้นอีกผมขอซอสสูตรใหม่กับบริการพิเศษจากคนเสรีด้วยได้ไหมคะทำเอาส้มเอียงคอสงสัยบริการพิเศษยังไงหรอคะชายหนุ่มยิ้มผมไม่อยากกินคนเดียวน่ะนั่งเป็นเพื่อนผมหน่อยสิครับส้มได้ยินก็หัวเราะเบาๆได้สิคะบริการฟรีเลยค่ะส้มพูดอย่างขำๆแล้วเดินเข้าครัวไปลงมือทอดด้วยตัวเองจนสิงสะกิดเบาๆพี่ส้มผมว่าคนนี้น่าสนใจนะสิงพูดพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ให้พี่สาวแล้วหันไปเหลือบมองชาย หนุ่มคนนั้นที่กำลังมองมาที่พวกเขาอะไรของแกอีกกระสิงเขาไม่ได้มาจีบพี่หรอกน่าไม่ต้องห่วงส้มพูดขำๆเพราะเวลาสิงเห็นผู้ชายที่ดูท่าทางจะมาเหล่พี่สาวตัวเองก็มักจะมีอาการห่วงขึ้นมาทันทีเพราะงี้ไงเธอถึงยังโสดอยู่แบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นผมหมายถึงว่าคนนี้ผมรู้สึกชอบผมเชียร์ไว้ก่อนละกันสิงพูดด้วยท่าทางจริงจังยิ่งทำให้ส้มหัวเราะจะบ้าหรอเขาเพิ่งมาวันแรกเองพี่ยังไม่รู้จักเขาเลยนะส้มพูดไปพลางคีบไก่ใส่จานและจัดวางให้สวยๆพร้อมซอสถ้วยเล็กๆนี่คะไก่สำหรับคนเหงาเหงาส้มพูดแซวๆติดตลกทำเอาชายหนุ่มถึงกับยิ้มเขินเล็กน้อย ขอบคุณนะครับว่าแต่คุณชื่ออะไรหรอครับผมทิวนะครับชายหนุ่มแนะนำตัวพลางหยิบไก่ใส่จานให้กับส้มส้มที่เห็นแบบนั้นก็โบกมือปฏิเสธด้วยความเกรงใจแต่ก็ต้องยอมเพราะทิวทำท่าทางแกมบังคับไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณทานให้อิ่มเถอะฉันชื่อน้ำส้มค่ะเรียกส้มก็ได้ทิวพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะหยิบไก่มาจิ้มที่ซอสของส้มอื้มไม่เลวเลยซอสอร่อยมากๆเลยครับไก่ก็ด้วยผมไม่ได้กินไก่ทอดอร่อยๆแบบนี้นานแล้วทิวพูดพลางส่งยิ้มให้ทำเอาส้มเขินเก็บอาการไม่อยู่แหมคุณก็ชมเกินไปแต่ก็ขอบคุณมากเลยค่ะว่าแต่ คุณทำงานอยู่ที่ตึกนั้นหรอคะส้มพูดพลางชี้นิ้วไปที่ตึกสูงที่เธอไปส่งไก่เป็นประจำทิวพยักหน้าใช่ครับผมอยู่ที่นั่นยิ่งทำให้ส้มมองด้วยความแปลกใจฉันก็ไปบ่อยนะคะทำไมไม่เคยเห็นคุณเลยนะทิวหัวเราะสงสัยผมจะเก็บตัวมากเกินไปอย่างที่เขาว่ากันนะครับแล้วเวลาก็ผ่านไปจนแทบไม่ได้ดูเวลาว่านานขนาดไหนแต่ที่รู้ก็คือส้มและทิวพูดคุยกันถูกคอมากๆทำให้เริ่มรู้จักกันมากขึ้นจนไก่ทอดหมดจานว่าหมดแล้วอร่อยจนเพลินมากเลยครับทิวเอ่ยขึ้นพลางยิ้มให้ส้มเบาๆแต่มันดู อบอุ่นใจส้มมากๆจนส้มอดแซวไม่ได้แหมชมบ่อยจนไก่จะบินแทนฉันแล้วนะคะเนี่ยคุณทิวเออคุณส้มผมขอถามอะไรหน่อยสิครับทิวพูดด้วยท่าทางจริงจังแล้วเหลือบไปมองสิงที่นั่งมองพวกเขาอยู่ตรงเคาน์เตอร์ส้มมองใต้สายตาของทิวไปก็ขำนั่นสิงค่ะน้องชายส้มเองค่ะอ๋อครับทิวถอนหายใจเบาๆเหมือนโล่งใจอะไรสักอย่างแล้วตอบกลับอย่างยิ้มยิ้มงั้นผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับขอบคุณสำหรับไก่ทอดมื้อนี้นะครับหลังจากนั้นมาทิวก็มักจะมาที่ร้านของส้มทุกวันในช่วงเที่ยง และมักจะขอให้ส้มมานั่งคุยเป็นเพื่อนหรือบางครั้งก็มีสิงมานั่งร่วมวงด้วยขอถามอะไรหน่อยสิคะคุณไม่มีเพื่อนที่ไหนหรอคะเห็นมาคนเดียวทุกวันเลยทิวหัวเราะเมื่อได้ยินคำถามนั้นก็มีครับแต่ไม่ค่อยมีใครกล้าคุยกับผมเท่าไหร่ทิวยิ้มให้เล็กน้อยก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมารับสายทิวพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะหันมาพูดกับส้มสงสัยผมต้องรีบไปแล้วละครับพอดีมีงานด่วนส้มพยักหน้ารับได้สิคะแต่ไก่ยังเหลือเยอะเลยนะเดี๋ยวส้มห่อใส่กล่องให้นะคะส้มลุกขึ้นหยิบจานไปที่ห้องครัว เพื่อเอาไก่ทอดใส่กล่องให้ทิวขอบคุณมากนะครับผมไปแล้วอย่าเหงาจนคิดถึงผมละทิวแซวส้มที่ยื่นกล่องไก่ให้เขาทำเอาส้มหน้าแดงก่ำอย่างกับกินมะเขือเทศวันละร้อยลูกหลงตัวเองจังนะคะทั้งคู่หัวเราะกันเล็กน้อยก่อนที่ทิวจะเดินไปขึ้นรถที่เหมือนจะขับมาจอดรอรับเขาอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรและก็ต้องตกใจจากแรงสะกิดของสิงห์นั่นแน่พี่ทิวไปยังไม่ทันไรคิดถึงเขาละหรอสิงแซวพี่สาวอย่างทะเลนจนส้มสวนกลับไปจะบ้าหรอคิดถึงอะไรกันละว่าแล้วก็รีบเดินหลบเข้าไปที่หลังร้าน ด้วยความเขินอายหลายวันต่อมาก็ถึงเวลาเปิดเทอมสิงห์ก็กลับไปอยู่หอพักไกลล้มหาวิทยาลัยเพราะจะได้สะดวกในการเดินทางไปเรียนส่วนส้มก็เปิดร้านขายคนเดียวเหมือนอย่างปกติแต่ที่ไม่ปกติเลยคือส้มมักจะชะเง้อมองหาใครคนหนึ่งเสมอเมื่อถึงช่วงเวลาเที่ยงนั่นก็คือทิวเพราะหลังจากที่ทิวขึ้นรถไปตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มาอีกเลยจนนึกย้อนคำพูดที่ทิวพูดในวันนั้นที่ว่าผมไปแล้วอย่าเหงาจนคิดถึงผมละจนส้มถึงกับยิ้มแล้วพรึมพรำกับตัวเองเบาๆฉันชักจะคิดถึงคุณแล้วละสิคุณทิวจนเวลาผ่านไปจนครบหนึ่งอาทิตย์ ส้มที่กำลังเช็ดโต๊ะทำความสะอาดภายในร้านก็ได้ยินเสียงกริ่งที่หน้าประตูดังขึ้นส้มที่จะหันไปต้อนรับลูกค้าก็ต้องอึ้งและตื่นเต้นที่ได้เจอคนที่รอคุณทิว ส้มเรียกแล้วยิ้มเบาๆทิวยิ้มให้เล็กน้อยวันนี้มีซอสสูตรใหม่ให้ผมชิมด้วยไหมครับแล้วทั้งคู่ก็หัวเราะส้มก็เดินเข้าครัวไปทอดไก่พร้อมซอสราดสูตรใหม่ที่เพิ่งทำเสร็จและรอให้ทิวมาชิมผมขอบริการพิเศษเหมือนเดิมนะครับส้มยิ้มขำไม่ขอก็บริการให้ฟรีๆเลยค่ะจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งพูดคุยกันถึงช่วงเวลาที่ทิวหายไปรู้ไหมส้มคิดว่าคุณโดนลักพาตัวไปแล้วแน่ๆทำให้ทิวถึงกับหัวเราะผมเนี่ยนะโดนลักพาตัว เขาจะเอาผมไปทำอะไรได้ล่ะครับ ทิวพูดอย่างยิ้มยิ้ม นั่นน่ะสิ คุณก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาที่ชอบกินไก่ทอดเอง ส้มแซวขำๆ พลางหยิบไก่กัดเข้าปาก นั่นน่ะสิครับ ผมเป็นแค่คนธรรมดาที่ชอบกินไก่ทอดเอง แต่ไก่ทอดต้องร้านนี้เท่านั้นด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ ผมไม่กินหรอก ทำเอาส้มตัวแทบม้วน จากนั้นทิวและส้มก็นั่งพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย จนเริ่มเปลี่ยนไปคุยเรื่องส่วนตัวบ้าง ความฝันบ้าง ทั้งคู่เริ่มจะสนิทกันมากขึ้น ความรู้สึกในใจเองก็เริ่มเปลี่ยนไปความรักของทั้งคู่เริ่มแปรผันไปตามสภาพอากาศ จนวันหนึ่งทิวที่กำลังนั่งมอง ส้มที่ตอนนี้กำลังทอดไก่ในครัว ช่างดูน่ารักและขยันมาก จนใจของทิวเริ่มที่จะทนไม่ไหว อยากจะบอกอะไรสักอย่างกับส้ม แต่ใจก็นึกกลัว กลัวว่าถ้าบอกไปแล้ว ส้มจะออกห่างจากเขาพรุ่งนี้คุณว่างไหมครับ ทิวเอ่ยถามขึ้นด้วยสีหน้าจริงจัง พรุ่งนี้หรอคะ ว่างค่ะ พรุ่งนี้ฉันว่าจะปิดร้านสักวันไปหาเจ้าสิงห์หน่อยนะคะ ส้มตอบกลับด้วยความไม่ได้คิดอะไรมาก ทิวพยักหน้าแล้วพูด งั้นพรุ่งนี้ผมอาสาพาคุณไปนะครับ ส้มรีบโบกมือปฏิเสธ อุ้ย ไม่รบกวนหรอกค่ะ คุณต้องทำงานนะ ไม่รบกวนหรอกครับ เพื่อคุณส้มแล้ว อีกอย่างผมจะพา คุณไปที่ที่หนึ่งกับผมด้วยนะ ระหว่างที่ทิวกำลังพูดด้วยความปกติ แต่ตอนนี้ส้มกลับหน้าแดงใจสั่นไปกับคำพูดของทิว จนทิวเองก็เห็นความผิดปรากฏจนต้องทักถามเออคุณส้มเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทิวสะกิดแขนส้มที่ตอนนี้ดูหน้าแดงและเหม่อลอยจนส้มหลุดจากภวังค์แล้วยิ้มเขินให้ทิว ไม่เป็นไรค่ะ ตามใจคุณทิวเลยค่ะ ดีเลยส้มจะได้ไม่เหนื่อยขับรถ ว่าแล้วก็นั่งหัวเราะแก้เขิน จากนั้นทิวก็แยกตัวกลับไปทำงานของตัวเอง ส่วนส้มก็ต้อนรับลูกค้าคนอื่นๆเหมือนอย่างปกติ เมื่อเวลาเช้าที่มีบรรยากาศเย็นๆ ลมหนาวเริ่มเข้าสู่ฤดู ส้มกำลังมองไปทางนอกหน้าต่างรถเพื่อชมวิวรอบๆระหว่างทางว่าแต่หลังจากไปหาเจ้าสิงห์แล้ว คุณทิวจะพาส้มไปไหนต่อหรอคะ ส้มพูดขึ้นพลางหันหน้าไปมองทิวที่อยู่ฝั่งคนขับรถ แต่ในใจส้มยังมีความสงสัยหลายๆเรื่อง ความรู้สึกเหมือนทิวยังมีเรื่องที่ไม่ได้บอกกับเขา แต่ก็ไม่ได้จู้จี้อะไร ถ้าเขาอยากบอกเขาคงบอกเอง วันนี้วันเกิดคุณแม่ของผมน่ะ ผมเลยจะชวนคุณไปงานวันเกิดคุณแม่กับผมหน่อย ทิวพูดอย่างยิ้มยิ้มแต่ตอนนี้ทำเอาส้มเขินหน้าแดง คิดต่างๆนานาไปหมด แล้ววันเกิดแม่คุณเกี่ยวอะไรกับส้มเล่า แถมดูเสื้อผ้าส้มสิ ทำไมคุณทิว ไม่บอกให้เร็วกว่านี้ ส้มเริ่มโวยวาย ก็เธอใส่แค่เสื้อยืดกางเกงยีน กลัวมันจะดูไม่เคารพผู้ใหญ่ แถมไม่รู้อีกว่าจะเป็นงานแบบไหน เธอไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยสักอย่าง ความคิดเริ่มฟุ้งซ่านจนทิวหัวเราะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เดี๋ยวเรื่องอื่นผมจัดการเอง คุณไปกับผมก็พอ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แวะไปหาสิงห์ทิวปล่อยให้พี่น้องได้พูดคุยกัน สิงห์ก็แอบแซวๆที่เห็นพี่สาวมากับทิวเอ๊ะ มันยังไงกันนะสองคนนี้ ส้มตีไหล่สิงห์เบาๆ ไม่มีอะไรหรอกน่าอย่าแซวสิไอเด็กนี่ทำให้สิงห์ถึงกับหัวเราะ ถ้าปกติผมไปคอมเมนต์ใส่แล้วนะเนี่ย แต่พี่ทิวจากที่ผมดูดู เขาน่ารักผม ผมชอบ ผมเชียร์ สู้ๆนะพี่ สิงห์เอ่ยแซวไม่หยุด จนส้มหน้าเริ่มแดงเขกหัวสิงห์ไปทีหนึ่ง แกห่วงเรื่องเรียนตัวเองนู่น ตั้งใจเรียนด้วยเจ้าเด็กบ้า เดี๋ยวพี่จะไปธุระที่อื่นต่อแล้ว ส้มพูดพร้อมทำหน้าจริงจังแต่สิงห์ก็ยังขำไม่หยุด อ้าว พี่จะไปไหนต่อไปกับใคร คุณทิวชวนให้พี่ไปงานวันเกิดคุณแม่เขาเป็นเพื่อนน่ะ ทำเอาสิงห์ตาลุกวาวหลังจากได้ยินพี่สาวบอก แล้วจับมือส้มไว้แน่น พี่ทิวจะพาพี่ไปเปิดตัวกับแม่เขาแน่ๆ สู้ๆนะพี่ส้ม มัดใจแม่พี่ทิวให้ได้นะ สิงห์ทำท่าพูดด้วยความจริงจังก่อนจะรีบวิ่งหนีขึ้นหอไปพลาง หัวเราะอารมณ์ดีทำให้ส้มบ่นก็ไม่ทันแล้ว แล้วคิดในใจทำไมถึงไม่ได้คิดถึงเรื่องเปิดตัวอะไรเลยนะ หลังจากนั้นทิวก็พาส้มแวะไปที่ร้านแห่งหนึ่ง เขาเลือกชุดและให้ช่างที่ร้านจัดการแปลงโฉมให้ส้มจนออกมาดูดี จนทิวแทบไม่อยากละสายตาจากส้ม ส้มที่อยู่ในชุดเดรสสีชมพูอ่อนและใส่เครื่องประดับน้อยชิ้น แต่งหน้าอ่อนๆจนทุกอย่างดูดีและเข้ากันสุดๆ และทิวในชุดสูทสีกรมจัดเซตผมมันช่างดูดี เหมาะสมกันมาก ทั้งคู่ต่างมองกันด้วยความเขินอายจนถึงเวลางาน ส้มตะลึงกับความหรูหราของงาน แต่ไม่กล้าถาม ทิวก็พาส้มมาแนะนำให้แม่ได้รู้จัก จากส้มที่เก้ๆกังๆในตอนแรกพอเวลาผ่านไป ส้มกลับสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานในงานได้เป็นอย่างดี จนคนในงานต่างชื่นชอบส้ม ส้ม ที่สวนหน้างาน โดยมีทิวนั่งอยู่ข้างๆ คุณส้ม ผมมีอะไรอยากบอกคุณ ทิวนั่งคิดครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นมา จนส้มหันมามอง ผมชอบคุณ คบกับผมได้ไหม ส้มอึ้งที่ได้ยิน ทำให้ส้มใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและดีใจได้สิคะ เพราะส้มก็รู้สึกชอบคุณแล้วเหมือนกัน ทิวยิ้มอย่างดีใจ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตกลงคบกันเป็นแฟน และส้มก็ยังได้คลายความสงสัยแล้วว่า จริงๆแล้วทิวนั้นไม่ได้เป็นแค่พนักงานธรรมดา แต่เขาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ที่เขาไปส่งไก่ทอดเป็นประจำ ทำเอาส้มตกใจแบบคิดไม่ถึง ก็จบไปแล้วนะคะ กับเล่าให้ฟัง อี พี สามสิบแปด หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจโดเนทสนับสนุนทางช่อง เหมียววายุเสือพอวา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ